ลุงน่ะละมันตลอด
เราไปเบิ่งเห็ดในกระตานะ กำลังสิไปเข้าเจ้ามาแล้ว
อันนี้ผมยังไปหาบ่สิ
นี่ โอ้ยมันกำลังบานเนาะฝนตกเด้นี่นอนบาน เฮ็ดหวยมันสิดอกใหญ่
แม่น่ะไปอันวัง
ขาก็ยาว
ได้กี่ตัวเต็มเลย
ใช่
ได้ซ้ำนี่แหละ
นี่พอดี
เออ
น้ำมันยังได้อยู่บ่
กวดหาจนนั่งเบิ่งได้อยู่แล้วเอออยู่
น้ำพอยเลือดมีอยู่บ่
มันใบตองเนาะมันดอกดำซ้ำหนึ่งมันบ่เห็นได้
มีพอดี
กูจะซื้อมาเห็ดสมมันเนี่ยเนาะ
ทำบ่เบิ่ง สมแซ่บอยู่ดอกมันดอกบานนั่นเนาะ
ดอกบานเห็ดสมแซ่บ
ไปะเฮาก็ไปหา
แล้วเขาก็ เลาะ
พุ่นเลยพี่น้องโอ้ยเข้าไปในป่ายาง
ลุงแล้วเขาไปอันนี้ แล้วนะ มืออาชีพเลย
อยู่ในแคมป์ห้วยนี่
ป้าเห็ด
มาดู
มันบานแล้วเนาะ
ว้า
ต้องลงมาสูงลง
อันนี้เห็ดไข่
งามอันนี้ได้ดอกสำนี้นี่
จะบ่ขายบ่
โอ้ยมันจะขายเดี๋ยวไปเจอ
เอาไปเฮ็ดสมเนาะ
นี่นี่นี่ข้ามไปนี่นี่ทางข้ามนี่ ตัวเจอเลยตัวจะพังนี่มันออกในตะพังนี่
มันหมู่ใหญ่เด้อเนาะเห็ดอันนี้ค่ะมันออก หมู่เดียว พอมันดอกใหญ่หั่นเด้เห็ดปวกหวยนะ ฝนตกเมื่อคืนมันก็เลยลังบานเนาะ พระเจ้าเขาก็มาพี่น้อง มันกำลังบานเนาะ กำลังดอกแข็งๆปะ
ดีงามเนาะขาวดอก
แม่น มีแต่ดอกขาวๆใหญ่ๆเนาะอย่าคือเห็ดปวกนะ
นี่จะดอกขาวๆใหญ่ๆ
<laughs> แต่ว่าซ้ำเสี่ยงโชคพี่น้องไปหาเห็ดปวกนี่นะ ดวงบ่ดีก็บ่ได้ดวงดีก็ได้ คือมือเฮาสิพ้ออันแลเนาะเฮ้ย มันอย่ามองซื่อก็ได้เฮ็ด
ยามสิบ่พอพี่น้อง
ข้ามาหาเมื่อวานนี่ได้เนาะ เพอมื้อข้อยเก็บยังบ่มีไผรู้ว่าเห็ดออกเด้ มากัน3คนพี่น้องจ้ามากับปู่ ปู่พามา
ต้องถามตาก่อนคือ
เนี่ย
ฮะ ใช่ แม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกพี่น้อง
โอ้ ทางหลังดอกใหญ่ เห็ดตาเป็นหมู่เนาะ
นี่
เป็นอะไร แม่น เห็ดก่อไปซะ เป็นอะไร อืม อืม